ชื่อนฤพล กรกิจโสภณนะครับ ตอนนี้ก็เปิดร้านกาแฟ I-Sure Coffee ที่ Nakon Nayok เมื่อก่อนเราเป็นคนชอบทานกาแฟชอบนั่งร้านกาแฟ เราก็มีความรู้สึกว่าอยากจะมีร้านกาแฟที่แบบเป็นบรรยากาศเป็นความรู้สึกที่เราชอบ พอเรามานครนายกเราก็เห็นว่านครนายกเนี่ยเป็นเมืองธรรมชาติ รู้สึกว่าบรรยากาศมันดี ร้านกาแฟสดแบบจริงๆจังๆอะนะก็ยังไม่มี เราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเปิดร้านกาแฟที่เป็น feel เดียวกับเรา กลายเป็นว่าก็ตอบโจทย์จนเราก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะก็ว่าเออมีใจตรงกันเราก็เลยอยู่มาได้ถึง สิบเอ็ด ปี ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าก็จะเป็นคนวัยทำงานพวกข้าราชการก็เยอะเหมือนกัน เป็นคนที่ทานกาแฟเหมือนกับต้องทานทุกวันอย่างเงี้ยก็หลักๆก็จะเป็นกาแฟเนาะที่ขายดีเลย เพราะว่ากาแฟก็จะมีเป็นเอกลักษณ์ของเราเอง ควบคู่กันก็จะเป็นพวกชาโกโก้ พวกนี้ก็จะขายดีไม่แพ้กันสำหรับลูกค้าที่ไม่ทานกาแฟเบเกอรี่ก็จะเป็นที่นิยมเลยก็คือเป็นเค้ก homemade ตัวเจ้าของร้านภรรยาผมเป็นคนทำเอง เป็นคนปรับสูตรขึ้นมาเอง เวลาใครมานครนายกก็คือถ้าจะซื้อเป็นของฝากเขาก็จะมาซื้อเค้กของเราเนี่ยครับโดยเฉพาะเค้กส้ม ขายดีมาก อย่างแรกเลยคือที่ต้องเป็นสามหัว เพราะว่าถ้าไม่ใช่สามหัวเราตอนนี้เราไม่ทันจะทำให้ลูกค้ารอนาน แล้วที่เป็นอัลติมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า Conti เนี่ยขึ้นชื่อแล้วเรื่องความทนความแข็งแรงไม่จุกจิกและอัลติมาก็สวยการใช้งานคือสะดวกขึ้นจริงๆ เพราะว่าเป็นสามหัว พอสามหัวเนี่ยเราสามารถทำออเดอร์ออกได้เร็ว เด็กทำงานได้คล่องขึ้นได้สะดวกขึ้น แล้วก็ boiler ก็แยกอิสระสามตัว ฉะนั้นว่าเราสามารถตั้งอุณหภูมิของ boiler แยกออกจากกันได้ เมนูของเราเราสามารถที่จะเล่นกับอุณหภูมิได้โดยอิสระเลย Soft Infusion เราสามารถตั้งเวลาแล้ว Soft Infusion ของ Ultima น้ำลงมาค่อยๆลงมาตามเวลาที่เรากำหนดก่อนทำให้กลิ่นกาแฟหอมขึ้นไปได้อีกขั้นหนึ่ง มันสามารถเพิ่มมิติในกาแฟของเราได้ ประสบการณ์ผม สิบเอ็ด ปีกับเครื่องชงกาแฟ สี่ห้า เครื่องเนี่ยนะผมบอกเลยว่า Conti อ่ะคุณใช้นะไม่ผิดหวังแน่นอน มันตอบโจทย์ทั้งเรื่องของการความรวดเร็วในการทำงานเสถียรความเสถียรการดูแลรักษาง่าย แล้วก็ความทน เพราะว่าที่เนี่ยใช้งานหนัก คนประกอบการร้านกาแฟคือปัญหาเราเราเจอปัญหาคือถ้าเครื่องเสียเราต้องปิดร้านนะเพราะเราทำอะไรไม่ได้ บางทีต้องส่งเครื่องซ่อมเนี้ยสี่ห้าวันไม่รู้จะได้หรือเปล่า เพราะเราก็เคยประสบปัญหานั้น ร้านเราปิดหลายๆวัน ลูกค้าตั้งใจมาปิดอีกแล้วปิดอีกแล้วเขาเสียความรู้สึกนะว่ามันตอบโจทย์ทั้งเราตอบโจทย์ทั้งลูกค้าด้วย ภรรยาก็ชอบแบรนด์นี้มาตั้งนานแล้วเนี่ยพอได้ซื้อก็เลยรู้สึกว่าเออนี่แหละเราได้ลองใช้ของจริงแล้วนะเราเราเคยเห็นแต่คนอื่นบอก พอเราสัมผัสจริงๆเราสมควรสมชื่อก็คุยกับแฟนว่าต่อไปถึงแม้เราจะเปลี่ยนเครื่อง ยังไงก็ไม่พ้น Conti หรอก ถ้าสำหรับลูกค้าที่มานครนายกนะครับ ถ้าอยากจะแวะร้านกาแฟ ลองมาแวะร้านเราได้ อยู่เส้น สามศูนย์ห้า เส้นรังสิตนครนายกสายหลักเลย ถ้ามาจากกรุงเทพก็คือก่อนถึงตัวเมืองนครนายกประมาณ สิบ กิโล แต่ถ้าหากว่าจะออกจากตัวเมืองนครนายกก็จะอยู่สายขาเข้ารังสิต ถ้าหากว่าลูกค้า search ก็จะมีเพจของทางร้านอยู่ ก็ตามชื่อร้าน I-Sure Coffee เลย